เอาวันนี้ก็จะมาจูบเนินนะคะ ไม่มี EP นะ
จูบคนที่น้องเราไม่รักอยู่ดูค่ะ แต่ไม่ใช่ผู้หญิงนะคะ ผู้ชายค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาเวลาเราเสร็จนะคะ สวัสดีค่ะ
อร่อยมาก
น่าเร็วๆกด อันนาแต่กินเพลินอยู่นะ
อยากกินส้มตำให้ดู
ก็เลย ไปไหน
อ่ะ เดี๋ยว
ไปไหน
ไอ้ดูได้ดูนี่นะคะ
เนี่ย
นี่นะ เราปรุงเองนะคะ
นี่ไงคะตัวนี้นะคะ
คนนี้นะ
คนนี้นะคะหล่อมาก
อร่อยมาก
เราชอบคนหล่อๆอันนี้สเปคเราค่ะ
อร่อยนะอร่อยนะ
เราอยากโชว์รูปภาพเพื่อนเราค่ะแต่เราไม่ รูปภาพ
อืม
เดี๋ยวนี้คือหนังกันเนี่ย Say no more
โอ้ยดูแล้ว
What ไม่ใช่ตัวนี้
เดี๋ยวกลับมานะ โอเคค่ะ กลับมาต่อนะ จะส้มตำหรอ
อุ้ย ว้าว
ไอ้เชี่ย
ก็จริงๆนะ เฮ้ยเพลินเลยเนาะ อันนะดูอันนี้ด้วย
มันผงชูรสอ่ะ
ให้โชว์ด้วย
<laughs> ยาวมากธัญญา ธัญญา ธัญญา เหมือนอะไรออกมาธัญญาเหมือนลิ้นนะ ธัญญา ธัญญา เนี่ย
นี่ไงนะได้แล้ว ได้แล้วนะคะ โอเค อันนี้นะคะคือ challenge ค่ะ ใครจูบนานที่สุดจะได้รางวัลนะคะ ก็คือกากเพชรค่ะหนึ่งอันค่ะ ก็คือนะคะใครจูบนานที่สุดล่ะเราที่จริงเราไม่อยากทำหรอกแต่เราต้องทำนะคะ ยังไม่จบ หนึ่งสองสาม
ดู น้ำลาย
โอเคค่ะ แค่นี้พอ ทำอะไร นะคะต่อไปเพื่อนเราค่ะ ปากบานหมดแล้ว จุ๊บนานที่สุดนะอันนา นี่ไม่ไหวนะคะ คนนี้หล่อมาก ดูจะรู้หัวให้ดูค่ะ แม่งเพลินเลย เร็วๆดูจับไมโครโฟนก่อน
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ยดูด้วยสิ อันนา อันนา มันลงจริงๆอะ
โอเคพอแล้ว
คลิปนี้เราชนะนะคะ โอเค แค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็กลับมากับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ